คุณผู้ชมค่ะถ้าเราจะพูดถึงมูลนิธิคุณพ่อเรนะคะปีนี้นะคะก็ครบรอบ 11 ปีการจากไปของท่านแล้วนะคะซึ่งในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะคะเกิดขึ้นมากมายและหนึ่งในกิจกรรมนั้นที่อยู่ในกระแสแล้วก็อยู่ในความสนใจนะคะนั่นก็คือในส่วนของการจัดการแข่งขันฟุตบอลเด็กเพื่ออนาคตนั่นเองค่ะเมื่อปีที่แล้วเราก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์พูดคุยนะคะถึงที่มาที่ไปของการจัดกิจกรรมกันปีนี้เราก็ไม่พลาดค่ะที่จะมาจับเข่าคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการจัดการแข่งขันดีๆแบบนี้วันนี้ค่ะเราอยู่กับแขกรับเชิญท่านพิเศษ2ท่านด้วยกันนะคะท่านแรกค่ะคุณเจตจันทร์นะคะตันติเดชามงคลนะคะท่านประชาสัมพันธ์ของมูลนิธิคุณพ่อเรค่ะส่วนท่านที่2สาวสวยของเรานะคะคุณอุศนียาปึกทองซึ่งท่านเป็นผู้บริหาร The Perfume House นะคะจะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการวันนี้ค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะ
อยากจะบอกว่าเร็วมากๆค่ะพี่กุ้ง
ปีหนึ่งผ่านไปแล้วเร็วมากนะคะพี่เจคะ
ก็วันเวลามันผ่านไปเร็วมากครับ ตั้งตัวไม่ทันเหมือนกันสำหรับเรา
อืม เหมือนเพิ่งจะนั่งคุยเรื่องของฟุตบอลของทางคุณพ่อเลจัดไปเมื่อไม่เร็วๆนี้เอง
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นวันเวลาผ่านไปรวดเร็วนะคะคุณผู้ชมจะทำอะไรต้องรีบทำนะคะ
อืม ใช่แล้วค่ะคราวนี้เนี่ยการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะคะเราต้องมาถามถึงที่มาที่ไปกันหน่อยค่ะว่าทำไมเราถึงได้จัดกิจกรรมฟุตบอลเด็กเพื่ออนาคตขึ้นมาค่ะ
ค่ะและต้องโอเคนะคะบริษัท The Perfume House เป็นคนเริ่มจัดเป็นเริ่มแรกเลยเพราะว่า
อืม
เราปกติเราคลุกคลีกับฟุตบอลอยู่แล้วก็จะมีการสนับสนุนเกี่ยวกับฟุตบอลต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยเราเห็นความสำคัญของเด็กๆหลายๆคนที่เขาไม่มีโอกาสได้เข้าไปร่วมไม่ได้เข้าไปเล่นในโปรแกรมใหญ่ๆ
ค่ะ
ค่ะเราก็เลยจัด โปรแกรมนี้ขึ้นมาค่ะทุกวันที่ครบรอบบริษัทก็จะมีการแข่งขันอย่างนี้ขึ้นมาแล้วรายได้ทั้งหมดก็จะมอบให้มูลนิธิคุณพ่อเรค่ะ
อืม
แล้วก็คือหลังจากนั้น2 ปีให้หลัง
ค่ะ
คุณพ่อพิชาญใจเสรีนะคะก็เลยได้ส่งทีมงานมาช่วยอย่างเช่นคุณเจนแล้วก็ทีมงานต่างๆนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วหลังจากนั้นเราก็เลยได้ร่วมงานกันนะคะแล้วก็เริ่มจัดร่วมกันค่ะ
ค่ะ
แบบนี้คือทาง
อืม
The Perfume House คือจัดมาก่อนหน้านี้กี่ปีแล้วอะคะ
ถ้านับปีนี้ก็จะเป็นปีที่4นะคะ
แต่เพิ่งมาร่วม
ค่ะ
อืม
งานกันใน2ปีหลังนี้เองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็คือยิ่ง
อืม
อืม
ใหญ่กว่าเดิมทีมงานเยอะกว่าเดิมค่ะ
น่ารักมากเลยทีเดียวนะคะนอกจากท่านผู้บริหารของ The Perfume House จะน่ารักแล้วเนี่ยคือมีจิตใจที่เป็นสาธารณกุศลคือมาประกอบธุรกิจในพัทยาเราแล้วได้ผลได้กำไรอยากจะตอบแทนคืนกลับสู่สังคมนะคะแล้วก็ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมา
ใช่ค่ะ ค่ะ
จนสุดท้ายนะคะได้มาร่วมกันจัดกับทางด้านมูลนิธิคุณพ่อเรแบบเป็นรูปธรรมแล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นในทุกปีนะคะปีนี้เราจัดขึ้นเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วคะพี่เจคะ
ก็ถ้าเราร่วมกับ The Perfume House นะครับ ก็ปีนี้นับเป็นปีที่2นะครับผม
ค่ะ อืม นะคะ
ปีที่2ครับ
ปีที่2ที่มีการร่วมมือกัน
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็คงจะร่วมมือกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าเพื่ออนาคตของเด็กๆ
อืมอืม
แล้วก็เยาวชนเหมือนกับชื่อที่เราตั้งว่าเป็นฟุตบอลเด็กเพื่ออนาคตนะครับ
อืมนะคะ
อืมคราวนี้นี่อยากจากครั้งที่แล้วค่ะที่เราจัดมาเนี่ยค่ะได้ผลตอบรับจากคุณที่แบบเข้ามารับสมัครการแข่งขันเงี้ยมากน้อยขนาดไหนอะค่ะ
ครับผมก็เราได้รับการตอบรับ ค่อนข้างดีเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมสำหรับการ ที่ผู้ปกครองหรือว่าจากทีมจากโรงเรียนต่างๆเนี่ยนะครับผมที่ส่งเด็กๆเข้ามาเพื่อที่จะทำการแข่งขันนะครับโดยเรามีการแข่งขันทั้งหมด
ค่ะ อือฮึ
3 รุ่นอายุด้วยกันนะครับก็คือต่ำกว่า 9 ปี ต่ำกว่า 11 ปี แล้วก็ต่ำกว่า 13 ปีนะครับผมก็บรรยากาศในสนามในวันนั้นก็เราเป็นการแข่งขันวันเดียวจบเลยนะครับตั้งแต่เช้าถึงเย็น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ก็เด็กๆก็เตะกันอย่างสนุกสนานผู้ปกครองเชียร์กันสนุกสนาน
อืม
ภาพบรรยากาศนี้ อยากให้ ไปดูกันที่สนามมากๆเลยครับผม
อืม
นะคะนะทีนี้เราปีนี้เนี่ยนะคะเราแบ่งการแข่งขันออกเป็นกี่ประเภทนะคะแตกต่างจากปีก่อนอย่างไรบ้างอะคะ
โดยรวมๆแล้วนะครับก็การแข่งขันก็
ค่ะ
เหมือนกับปีที่แล้วนะครับผมก็คือเราแบ่งเป็นรุ่นอายุ3รุ่นอายุเหมือนเดิมนะคือ 9 ปี
อืม ค่ะ
11 ปี 13 ปีนะครับผมก็ใช้สถานที่แข่งขันก็คือที่เดิมก็คือ
ค่ะ
สนามฟุตบอลแพลเน็ตนะครับผมที่ซอย
สยามคันทรีคลับ
สยามคันทรีคลับครับผมเป็นสนามหืญ้าเทียมนะครับผมแล้วก็
อ ม
อืม
ทีมละ 10 คนเหมือนเดิมในการเปิดรับสมัครแล้วก็มี
ค่ะ
ค่าสมัครก็ 2,500 บาทเท่าเดิมนะครับแล้วก็เรามีเสื้อนักกีฬาให้สำหรับเด็กๆที่สมัครด้วยนะครับ
อือฮึ
อืม
อืมนะคะ
คราวนี้ถ้าเกิดว่าน้องๆสนใจอยากสมัครตอนนี้นี่สามารถไปสมัครทันหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเสียงตอบรับเรา ดีมากครับสำหรับปีนี้นะครับเราเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่
ล้นหลามใช่ไหมคะ
1 ตุลาคมจนถึงวันที่ 20 ตุลาคมนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จับฉลากแบ่งสายแถลงข่าวไปเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม
ค่ะ
ซึ่งทีมก็เต็มหมดแล้วแล้วก็เราจับฉลากแบ่งสายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ
อื้
ย
ก็น่าเสียดายสำหรับทีมที่ยังมีทีมที่โทรเข้ามาทีหลังนะครับ
ม
อะฮะ
ก็ต้อง ขออภัย น้องๆหนูๆและผู้ปกครองนะครับผมก็
อะฮะ
ค่ะ
สามารถสมัครได้ในปีหน้านะครับผม
แต่ไม่เป็นไรค่ะเป็นไปร่วมเป็นกองเชียร์กันได้
อืม อ
อ
เนาะ
านะคะ
ืม
ก็คือ
เอ๊ะภายในวันที่เราแข่งขันเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรต่างๆเสริมไหมคะ
ก็จะมีเกี่ยวกับการประมูล
อา
เนาะมีการประมูลเอาเงินเข้าไปช่วยน้องๆที่ด้อยโอกาสอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีเสื้อฟุตบอลจากทีมฝรั่งเศสบ้างอะไรมั่งอย่างเงี้ยค่ะก็คืออืยากให้เข้าไปชมกัน
อ ม อื
อืมค่ะ
มนะคะ
อืม อย่างคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะเข้าไปชมเนี่ยค่ะต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะเข้าฟรีเลยค่ะ
อ๋
อืม
ค่ะ
อ
นะคะแล้วเราจะทำการแข่งขันกันช่วงเวลากี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
การแข่งขันก็จะเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ 9 นาฬิกานะครับผมจนถึง
ค่ะ
ช่วงประมาณ 16 นาฬิกาครับ
อืมนะคะก็
อืม
9โมงเช้าถึงประมาณ4โมงเย็นเพราะว่าเราจะแข่งขันวันเดียวจบเลย
ใช่ วันเดียวจบเลยครับผม
อืม นะคะนะ
แบบนี้หลายคนคงอยากรู้ว่ารางวัลแล้วก็ถ้วยรางวัลหรือของรางวัลเนี่ยมีอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ
ครับผมก็ ถ้วยรางวัลเราเช่นเดิมครับเรามีถ้วยรางวัลเหมือนเดิมก็คือเป็นถ้วยรางวัลเหมือนกับคราวที่แล้วที่เราได้บอกไปก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เป็นถ้วยรางวัลแบบ ถือครอง1ปีนะครับผมแล้วก็พอครบกำหนดแข่งขันเราก็จะเรียกถ้วยคืนมาแล้วก็เอามาขัดสีฉวีวรรณ
อืม อ่า
เหมือนเป็น
อื
<laughs> แล้วก็
ม
ถ้วยแบบว่าฟีฟ่าอะไรอย่างนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ครับเหมือนถ้วยฟุตบอลโลกนะครับผม
เลย
ค่ะ
ว่าครอง1ปีแล้วเอากลับมาให้เราแล้วก็
อือหือ
สามารถที่จะมาชิงชัยเพื่อที่จะเอากลับไปครองใหม่ได้ซึ่งในปีนี้ก็แชมป์เก่าทั้ง3รุ่นก็
ค่ะ
พร้อมที่จะป้องกันแชมป์นะครับผมอย่างรุ่นอายุ9ขวบนี่ดาราสมุทรนะครับผมโรงเรียน
อืม
อืม
ดาราสมุทรก็ปีนี้ก็จะมาป้องกันแชมป์
ค่ะ
อ่า
เช่นเดียวกันกับทีมอย่าง Academy ของชลบุรี FC ทั้งรุ่น
ค่ะ
11 ปีและ 13 ปีก็
ค่ะ
พร้อมที่จะป้องกันแชมป์เช่นเดียวกัน
อื
นะครับ
ม
แล้วก็ส่วนเงินรางวัลนะครับมีเช่นกันนะครับผมก็
ค่ะ
ถ้าชนะเลิศอันดับ1เนี่ยก็เงินรางวัล 8,000 บาทนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ชนะเลิศอันดับ2ก็ 5,000 บาทแล้วก็
อืม
ปีที่แล้วเราไม่มีเงินรางวัลสำหรับอันดับ3ปีนี้เราก็มี
อืม
รางวัลสำหรับอันดับ3ด้วยเป็นเงินรางวัล
อืม
3,000 บาทนะครับผมแล้วก็ทั้ง3รุ่นจะได้รับเหรียญ
อืม
รางวัลเป็นที่ระลึกครับ
อื
อืมนะคะเอ๊ะแล้วกระแสตอบรับดีแบบนี้เนี่ยบางปิดรับสมัครไปเป็นที่เรียบร้อยจับสลากแบ่งสายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในอนาคตข้างหน้าในปีต่อๆไปในปีที่12เรามีโอกาสที่จะเพิ่มไหมคะเพิ่มในส่วนของทีมที่เข้าแข่งขันไหมคะ
ม
อืมคิดว่าน่าจะมีเนาะไม่แน่อาจจะเป็น2 วันจัด2 วัน3 วัน
อ่า ใช่ไหมคะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับทีมงานอีกเนาะว่าจะไหวหรือเปล่าแต่ก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันเนาะ
อืม
เพราะว่า 1 วันเต็มๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือนักกีฬาค่อนข้างจะเหนื่อยด้วย
อืม อ่า อ๋อนะคะ
อืม แต่ก็คือในงานนี้อยากจะฝากว่ามีแมวมองด้วยนะคะสำหรับเด็กนักกีฬาที่มีความสามารถจริงๆเราก็จะมีแมวมองบางทีอาจจะมีคนดึงเข้าไปเตะฟุตบอลในทีมต่างๆได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม นะคะ
ก็คือเป็นโอกาสของน้องๆค่ะ
อื
นะคะก็อย่างที่บอกไปเมื่อช่วงต้นเนาะถึงแม้ว่าจะสมัครไม่ทันแล้วนะคะในช่วงนี้เนี่ยแต่ว่าถ้าชื่นชอบแล้วก็รักในกีฬาฟุตบอลเนี่ยในวันดังกล่าวเนี่ยเราก็สามารถไปส่งแรงใจแรงเชียร์กันได้เหมือนกันเพราะว่าก็จะมีกิจกรรมด้วยในส่วนของรอบๆสนามเรา
ม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วแบบนี้ตามทีมต่างๆที่เข้ามาเนี่ยเขามาจากที่ไหนกันบ้างคะหรือว่าเป็นจากตัวแทนโรงเรียนหรือว่าเป็น
อืม
อ๋อ
มาจากกลุ่มชุมชนหรืออะไรเงี้ยต่างๆอะค่ะ
ครับผมก็ทีมที่สมัครเข้ามาก็ เราเปิดแบบโอเพนนะครับผมก็ไม่ได้จำกัดอะไรเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
แยะก็คือ ทีมจากโรงเรียนก็มีเพราะเราก็ส่งจดหมายเชิญไปตามโรงเรียนนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
มีทั้งทีมจากโรงเรียนทั้งชุมชน
ค่ะ
ต่างๆนะครับผมแล้วก็ทีมที่เป็น Academy อยู่ในละแวกพัทยาชลบุรีก็ส่งเข้ามาหลายๆทีมเลยนะครับผม
อืมนะคะนะสำหรับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้เราจะจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่อะคะพี่เอกคะ
การแข่งขันก็จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่
อืม
9 พฤศจิกายนนะครับผม
อืม
ก็อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อืม
แล้วสถานที่นี่พร้อมหรือยังคะในเรื่องของทั้งการจอดรถหรือว่าในเรื่องอาหารในเรื่องเนี้ยต่างๆนานานี่คือเตรียมพร้อมกันหรือยังอะคะ
อ่า อ่า
ครับผมสถานที่นี่ก็คือ สถานที่ตัวสถานที่เองเขาพร้อมอยู่แล้วนะครับสำหรับการจัดแข่งขันนะครับผม
อืม
สิ่งที่เราจะเตรียมไว้สำหรับ ผู้ที่จะมาชมก็คืออาจจะเป็นเรื่องของ ที่จอดรถนะครับผมเรื่องของ สุขา
อืม
ซึ่งเราก็ประสานงานในหลาย ๆ ส่วนเพื่อที่จะให้เพียงพอสำหรับผู้ปกครองแล้วก็เด็กที่จะเข้ามาชมเกมในวันนั้นนะครับ
อืมนะคะทีนี้ต้องถามทางด้านท่านผู้บริหารของ The Perfume House มากันบ้างดีกว่านะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เป็นอีกหนึ่งองค์กรนะคะที่เห็นความสำคัญของการจัดการแข่งขันกีฬาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะทำได้ในหลายแง่มุมนะคะเราอาจจะไป ทำได้ในหลายๆแบบทำไมเราถึงเลือกเอากีฬาฟุตบอลมาเป็นสื่อกลางในการที่จะ
อืม
ช่วยเหลือตรงนี้คะ
ก็จริงๆแล้วคุณเจเรมี่นะคะก็คือ หุ้นส่วนของเรา
อ่า
เนาะปกติเขาก็ชอบฟุตบอลอยู่แล้ว
อื
เนาะก็คือแล้วทีนี้อย่างจิตก็ลูกชายก็จะไปฟุตบอลตลอดอย่างเงี้ยบางทีเราก็เห็นก็จะมีเพื่อนที่ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างเช่นเพื่อนจากโรงเรียนนานาชาติบ้างเพื่อนจาก
ม อ๋อ ค่ะ
โรงเรียนวัดบ้างอะไรเงี้ยก็คืออยากจะให้ทุกคนมี
อืม
ระดับที่เท่าเทียมกันก็คือสามารถเล่นได้ในระดับเดียวกันก็คือไม่มีการแบ่งแยกว่าเรามาจากตรงไหนหรืออะไรยังไงเพราะฉะนั้นแต่ละคนมีความสามารถเหมือนกันเนาะก็คืออยากให้แสดงความสามารถออกมามากกว่าค่ะ
อ๋อ อืม อืมน่ารักมากเลยทีเดียวอยากให้มีสนามในการที่จะฝึกซ้อมกันไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตามนะโอ้น่ารักมากเลย
ใช่ค่ะแล้วอย่างนี้ทาง The Perfume ได้เตรียมแบบว่า พนักงานเจ้าหน้าที่ต่างๆไปคอยดูแลยังไงบ้างอะคะ
ใช่ค่ะก็คือเราก็จะมีประจำจุดต่างๆคอยดูแลน้องๆนะคะแล้วก็จะมี คอยดูแลด้านนอกเกี่ยวกับลานจอดรถอะไรอย่างนี้เรื่อยๆก็คือจะร่วมกับมูลนิธิด้วยแล้วก็จะมีน้องๆจากมหาวิทยาลัยอื่นๆมาช่วยดูน้องๆด้วยอันนี้ก็ขอการสนับสนุนเข้าไป
อืม อืม อานะคะทีนี้งานดีๆแบบนี้เนี่ยเราไม่ได้จัดขึ้นองค์กรเดียวหรือ2องค์กรแน่นอนนะคะเงินนี้เราได้รับการสนับสนุนจากภาคส่วนไหนบ้างคะพี่เจคะ
ค่ะ
ครับผมก็โดยหลักเลยเนี่ยเราก็ได้รับการสนับสนุนจากเมืองพัทยานะครับแล้วก็
อืม
เทศบาล หนองปลือนะครับผมเจ้าของพื้นที่ครับผมก็แน่นอนนะครับผมแล้วก็ยังมี
อานะเจ้าของพื้นที่ อะฮะค่ะ
เราก็ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรต่างๆบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับผมที่ให้การสนับสนุนเรา
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับผม
อะฮะนะคะแล้วอย่างงี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมดูเราอยู่ทางบ้านอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยสนับสนุนบ้างอย่างเงี้ยนะคะจะสามารถ ทำได้ในช่องทางไหนบ้างอะคะ
ครับผมก็จริงๆเราก็ มี สามารถที่จะโฆษณา
อา
บริษัทห้างร้านของท่านได้นะครับผมในเหมือนกับการแข่งขันทั่วไปที่มีป้ายรอบสนามนะครับผม
ค่ะๆ อืม อะฮะๆ
ซึ่งก็ เรา สนับสนุน ไม่หนักจนเกินไปนะครับผมก็ใน
อืม
ราคาที่ 3,000 บาทนะครับผมก็สามารถที่จะ
อา
ประชาสัมพันธ์ร้านของท่าน ในบริเวณที่เราจะแข่งขันได้แล้ว
นะคะเมื่อสักครู่ตามที่เราเห็นเนาะก็จะเป็นผ้าเป็นไวนิล
นะครับ เป็นไวนิลครับผม
นะคะก็จะเป็นการ PR ต่างๆนานาไปก็ไม่แพงด้วยนะคะ 3,000 ถึง 5,000 บาท
ครับ
ค่ะ
นะคะก็
ก็เงินส่วนนี้ก็คือไม่ได้ไปไหนให้น้องๆนะคะ
อ่า ใช่นะคะเราจะนำไปช่วยเหลือน้องๆทางส่วนไหนบ้างอะคะ
น้องๆผู้ด้อยโอกาสค่ะ ใช่
ก็โดยจริงๆก็คือหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับเงินส่วนนี้ก็จะเป็นเงินที่เอาไว้
อืม
ใช้จ่ายในมูลนิธิในการดูแลน้องๆในหลายๆ
ค่ะ อืม
ด้านด้วยกันไม่ว่าจะเป็นด้าน
ค่ะ
อาหารด้าน ชีวิตประจำวันของน้องๆนะครับผม
อืมอืม
เราก็ไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็น ด้านใดโดย
ด้านไหนเป็นพิเศษแต่ว่า
ด้านไหนเป็นพิเศษนะครับ
โดยรวม
ใช่ครับ
นะคะอย่างนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมดูอยู่ทางบ้านแล้วก็อยากจะร่วมด้วยช่วยกันตรงนี้เนี่ยจะสามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะ
ครับผมก็สามารถที่จะ ไปที่ออฟฟิศของมูลนิธิได้เลยนะครับเป็นสำนักงานต้อนรับแล้วก็รับบริจาคนะครับผมที่มูลนิธิคุณพ่อเรนะครับ บนถนนสุขุมวิทนะครับกิโลเมตรที่145นะครับ
อืม
อยู่ระหว่างพัทยากลางแล้วก็พัทยาเหนือนะครับ
อืม
หรือโทรไปสอบถามก่อนก็ได้นะครับที่หมายเลข038นะครับผม716628นะครับ
ค่ะ
แล้วแบบนี้เกิดคุณผู้ชมอยากที่จะออกไปออกร้านอะไรในวันนั้นนี่ก็คือก็สามารถติดต่อได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับผม
อืมจะได้เผื่อแบบว่ามีอาหารหลายๆอย่างไปให้น้องๆได้ทานกัน
อืม นะคะแล้วก็แน่นอนนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ได้จัดขึ้นปีแรกนะคะจัดขึ้นด้วยการผสานความร่วมมือกันนะคะของทั้งสองภาคส่วนเนี่ย4
ค่ะ
ปีแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาถามบรรยากาศปีที่แล้วบ้างดีกว่านะคะว่าเอ๊ะบรรยากาศปีที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างอะคะทางด้านคุณอุศนียาคะ
อ๋อก็รอบที่แล้วสนุกสนานมากเลยค่ะโดยเฉพาะรุ่น9ปีก็ผู้ปกครองเยอะมากเสียงดังลั่นกรี๊ดกร๊าดสนุกสนานก็คือแต่ละคนก็ภูมิใจในตัวเด็กเนาะค่ะ
อ่าฮะ อ๋ อ ค่ะ
ก็คือความสามารถดีมากๆแล้วก็
อืม
ปีที่แล้วก็จะมีในส่วนของหลายๆทีมดังๆอย่างเช่นบางกอกกลาสหรืออะไรเงี้ยมาร่วมด้วย
อู้
เพราะฉะนั้นก็คือจาก ทีมธรรมดาธรรมดาไปแข่งกับบางกอกกลาสอุ้ยชนะด้วยอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะตื่นเต้นกันใหญ่เลย
อ่า อ๋อใช่ไหมคะอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์พิเศษ
เนาะ
ใช่ครับก็คือไฮไลท์อยู่ที่รุ่น
ใช่ค่ะ
13 ปีนะครับปีที่แล้วช่วง
อ่าฮะ
บ่ายละครับเป็นการเข้ารอบไปละแล้วก็เป็นทีมเมืองพัทยา1นะครับเป็นโรงเรียนในเมืองพัทยาของเราเนี่ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
น้องๆก็สู้กับบางกอกกลาสทีมอะคาเดมี่ของระดับประเทศนะครับ
ชื่อดังเลย
อืมเด็กพัทยาเรา
ได้อย่างสนุกสนานแล้วก็
ค่ะ
ถึงขั้นต่อเวลาแล้ว
โอ้โห
โอ้โฮ
ก็ยิงประตู แซงชนะได้แล้วก็บางกอกกลาสตกรอบซึ่งแบบ
อา
กองเชียร์ในสนามนี่แทบแตกเลย
ใช่ไหมคะ
นะครับในวันนั้นคือทุกคนก็เชียร์ทีมเด็กในท้องถิ่นนะครับ
โอ้ อะฮะอะฮะ
มันก็เป็นบรรยากาศที่สนุกสนาน
แล้ว ค่ะ
อืม
แล้วอย่างงี้ปีนี้จะเป็นคล้ายๆกับปีที่แล้วหรือเปล่าคะมีทีมใหญ่ๆแบบนี้เข้ามา
ปีนี้ก็ ทีมใหญ่ก็จะเป็นแชมป์เก่าครับชลบุรี FC นะครับผมแล้วก็
ชลบุรี FC
อืม
อีกทีมใหม่ที่ไม่น่าจะ น่าจะมีโอกาสก็คือทีมจากอัสสัมชัญศรีราชาซึ่งเขาก็แหมมีช้างเผือกมีอะไรนะครับโรงเรียนนี้
โอ้โห อ่าฮะอ่าฮะทีมนี้เขาก็ดัง
ครับเขาก็น่าจะ สูสีแล้วก็
อ่าในรุ่นอายุเท่าไหร่นะคะ
อย่างอัสสัมชัญศรีราชาก็มี9ปีนะครับผม9ปีกับ
อืม
เดี๋ยวนะฮะ
9 ปีกับ
9ปีกับ 9ปีกับ13ปีนะครับผม
อืมรุ่นเล็กสุดกับรุ่นใหญ่สุด
รุ่นเล็กสุดกับใหญ่สุดนะครับผมส่วนชลบุรี
อ่านะคะ
FC เขาก็มีรุ่น11ปีกับรุ่น13ปีผมว่ารุ่น13ปีเนี่ย สนุกแน่นอน
อ่านะคะ
นะครับ
ไม่รู้ว่าระหว่างนักเตะกับคนที่เป็นกองเชียร์ค่ะไม่รู้ว่าใครจะเสียงดังกว่ากัน
นะคะ ใช่ไหมคะปีนี้สนุกสนานแน่นอนเพราะว่าพอเราถามถึงบรรยากาศปีที่แล้วเนี่ยโอ้สนุกสนานขึ้นมาเลยนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่แล้วค่ะ
พลาดไปแล้วเนี่ยนะคะต้องรออีกทีปีหน้าเลยนะคะคุณผู้ชมคะปีนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยทีเดียวนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆนะคะที่จัดขึ้นโดยทางด้านมูลนิธิคุณพ่อเรนะคะแล้วก็ The Perfume House นะคะเพื่อเป็นการต่อยอดนะคะในเรื่องของการช่วยเหลือนะคะเด็กๆในมูลนิธิด้วยนะคะเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วน้องมิ้นคะ
ใช่แล้วค่ะพี่กุ้งสุดท้ายเนี่ยต้องให้ทั้งสองท่านนะฝากเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลเด็กเพื่ออนาคต
ค่ะ
2014 ด้วยค่ะ
ค่ะเชิญ
ทาง
อ่าเชิญค่ะ
ครับผมก็ กีฬากับเยาวชนนะครับมันก็เป็นอะไรที่ดูแล้วมันสนุกสนานแล้วก็ดูแล้วมีความหวังว่า เขาจะเติบโตขึ้นมากับกีฬาแล้วก็จะหนีห่างไกลจากยาเสพติดหรือสภาพแวดล้อมทางสังคมในปัจจุบันที่ค่อนข้างจะรุนแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ค่ะ
เราก็อยากจะสนับสนุนแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเวทีให้เขาได้แสดงความสามารถนะครับผม มีโอกาส